สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง สองห้าหกห้า มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้า เดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่ สิบสอง กันก่อนเนาะจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิจ้า สำหรับวันที่ สิบสอง จอยให้เด่นเช้ากับเด่นบ่ายจอยให้วิ่งรูดร่วมกันเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี ก็คือเสียไปวิ่งรูดร่วมกันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดตัวเดียวกันเนาะจ้าเช้าบ่ายร่วมกันเลยเนาะจ้าผลสรุปจ้ารอบเช้าออกแปดสองหนึ่ง สองหนึ่งนี่จอยเข้าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะหนึ่งสองจ้า เด่นหนึ่งรูดหนึ่งมาจ้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งมา สองตัวล่างรอบเช้าออกเจ็ดสามเจ็ดสามจอยหลุดไปเนาะจ้า รอบบ่ายจ้า รอบบ่ายพ้นออกบนห้าหกหก หกหกหลุดไปเนาะจ้าสองตัวล่างออกหนึ่งแปดหนึ่งแปดเข้าตรงๆเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าหนึ่งแปดจ้าสำหรับรอบบ่ายมาตรงๆเนาะจ้าเนาะหนึ่งแปดจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะจ้าเนาะเข่าเต็มๆรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะจ้าสองหนึ่งจอยเข้าหนึ่งสองเนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกับจ้าบ่ายออกหนึ่งแปดเนาะจ้าหนึ่งแปดก็เข้าตรงๆจ้าหนึ่งแปดเนาะจ้าจอยให้ พี พี เอฟ ซี วิ่งรูดร่วมกันเนาะจ้าเนาะเพราะว่าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดตัวเดียวกันเนาะจ้าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับ พี พี เอฟ ซี ติดตามแนวทาง นิเคอิจ้าขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับแนวทางที่น้องจอยทำลงไปก็อาจสิใช้เวลาบ่โดนเนาะจ้าเนาะอาจสิประมาณสามนาทีกว่าสี่นาทีกว่าห้านาทีกว่าจ้ารับชมแป๊บเดียวจบเนาะจ้าก็อยากฝาก พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าหนังใดละครใดที่แบบว่าข้ามได้จอยก็อยากให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านรับชมให้จบเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าสำหรับนิเคอิวันที่ สิบสาม จากก่อนสิไปรับชมก็คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ เด่นเศร้าจ้าจอยให้เด่น ศูนย์ เก้ารูดจ้าศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก เอาศูนย์หกยังมาเอาศูนย์สองอีกอืมศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด เด่นบ่ายจ้า ห้า และสี่จ้า ห้ามีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก ตัวเน้นจ้า สี่หก ห้าเจ็ด อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า เก้าสาม ศูนย์หกจ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า เป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขนะคะ บางครั้งอาจจะเข้ามาก บางครั้งอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้าง จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า คำนวณไปตามสูตรก็อยากนำมาแบ่งปันขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้าโชคดีกันทุกคนเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปจ้า สวัสดีจ้า